สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เก็บข้อมูลวันชาตินอร์เวย์ย้อนหลังให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ตอนนี้การเดินขบวนของเด็กและวัยรุ่นก็สิ้นสุดแล้วค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้ก็ได้มารวมที่จุดกลางสนามตลาดนะคะ แล้วเสียงเพลงดังมากเลยค่ะ แล้ววัยรุ่นก็เต้นกันอย่างที่เห็นนี้ค่ะ ยายเพ็ญก็โบกมือในทำนองเต้นด้วยค่ะเพื่อนๆ สนุกไปกับเขาด้วยค่ะ เพลงวัยรุ่นค่ะ ดังมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ฟังจังเลยค่ะ สนุกมากค่ะ แต่ยายเพ็ญปล่อยเสียงออกไม่ได้ค่ะ ไม่งั้นติดลิขสิทธิ์ค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆ เก็บข้อมูลกับสถานการณ์วันชาติเล็กๆน้อยๆ ที่นี่เขาเรียกว่าทีโวลีหรือว่าสวนสนุกของเด็กนั่นเองค่ะ ที่ยายเพ็ญได้ถ่ายลงเมื่อวันก่อนนู้น และวันนี้มาเก็บข้อมูลและมาชมว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร เสียงเพลงดังมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าปล่อยเสียงเพลงเข้ามาในวิดีโอก็จะติดลิขสิทธิ์และจะออกไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็เลยพูดใส่และอธิบาย เป็นการให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยค่ะ เพลงดัง อากาศดี ปกติเด็กจะเยอะผู้ใหญ่ก็จะเยอะค่ะ สมัยตอนลูกยังเล็กอยู่ พาไปเล่นทีโวลี อากาศแบบนี้นะคะ คนแน่นถนัดเลยค่ะ จะเล่นอะไรก็ต้องรอคิวค่ะ รอคิวซื้อตั๋ว แล้วก็รอคิวขึ้นเล่นค่ะ เพื่อนๆ มีแต่รอกับรอ แต่วันนี้ก็มีคิวยาวอย่างนี้ค่ะ แต่ไม่ทุกอย่างค่ะ บางสถานที่บางการละเล่น คิวยาวค่ะ ผู้ใหญ่ก็เล่นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเด็กอย่างเดียว ผู้ใหญ่ก็ชอบค่ะ แต่สำหรับยายเพ็ญเคยขึ้นกับน้อง เป็นคารูเซลหมุนๆอย่างนี้เลยค่ะ ยายเพ็ญลงมาอ้วกแตกอ้วกแตนเป็นไข้อยู่2 วัน อ้วกงอหัวไม่ขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ กลับมาไม่สบาย จากนั้นมาก็ไม่ขึ้นอีกค่ะ เดินไปซื้อน้ำแข็งปั่นหรือที่นี่เรียกว่าสลัชค่ะเพื่อนๆ ปกติอากาศดีอย่างนี้ เด็กเยอะค่ะ ยายเพ็ญไปสนับสนุนเขาหน่อยค่ะ ดูสิคะเขาวางเอาไว้เต็มเลยค่ะ คือตั้งเอาไว้บริการค่ะ